พาไปกินบุฟเฟ่ต์ปูยักษ์กุ้งเน้นๆปลาหมึกเน้นๆที่สำคัญก็คือเออเนื้อปูของเขาเจ้าเนื้อแน่นมาก ใครที่เลื่อนมาเห็นคลิปเจนฮอปเดอร์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ มาทะเลทั้งทีจะพลาดบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลได้แนวใด มื้อนี้ก็เลยไปตะลุยกินบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลหัวละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันจ่ายตังค์แล้วก็เริ่มปฏิบัติการสแต็กได้เลยอุ้ยทุกคนให้เบิ่งปูของเขาเจ้าปูก็คือแบบตัวใหญ่โคตรๆใดๆก็คืออาหารทะเลอยู่นี่สดทุกอย่างเลยสิบ่ให้สดได้แนวใดเนาะแนวฮันมันอยู่ติดกับทะเลโอ้หลังจากที่ว่าเจนได้วัตถุดิบที่อยากกินมาครบแล้วก็ทำการเอาลงเตาปิ้งย่างเลยจ้า ในระหว่างนี้จะพามาเบิ่งน้ำจิ้มของฮ้านเลยก็คือมีให้แบบเป็นถังใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีจอกน้อยๆให้เราสามารถตักได้ไม่อั้นอุ้ยทุกคนแล้วตัดภาพมาที่กุ้งปลาหมึกของเราก็คือแบบสุกได้ที่แล้วนะ มามามาเดี๋ยวมาลองชิมกันทุกคนบอกเลยว่าน้ำจิ้มของฮ้านนี้ก็คือเด็ดน้ำจิ้มแซ่บเนื้อปูเน้นๆจุกๆ บอกเลยว่าโอ้โหเป็นอีกอย่างที่ดีต่อใจโคตรๆโดยเฉพาะขาปูก็คือดีต่อใจหันมาอีกทีก็มีคนแกะกุ้งให้อุ้ยน่ารักจังเลย มาจ้ำกับแจ่วซีฟู้ดแบบนี้บอกเลยว่าโอ้โหแซ่บมา